โรงงานน้ำตาลประกาศจ่ายเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด สี่สิบ บาทต่อตันพี่น้องชาวไร่อ้อยรอรับเงินหลังปิดหีบโรงงานไหนบ้างเช็คเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้มีข่าวสารจากทางโรงงานน้ำตาลนะครับซึ่งมีประกาศจ่ายนะครับในส่วนของเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยประจำฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะครับซึ่งตามที่มติของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับที่กำหนดในส่วนของเป้าหมายนะครับให้กับแต่ละโรงงานสามารถรับอ้อยไฟไหม้เข้าหีบได้นะครับไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของปริมาณอ้อยที่หีบได้รวมทั้งหน่วยราชการนะครับที่เกี่ยวข้องได้มีมาตรการต่างๆนะครับออกมาควบคุมนะครับในส่วนของโรงงานให้รับอ้อยเข้าหีบไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ส่วนจะมีโรงงานไหนบ้างนะครับที่มีประกาศจ่ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและจะจ่ายให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อช่วยเหลือนะครับในส่วนของการตัดอ้อยสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับโรงงานที่หนึ่งนะครับเป็นของโรงงานน้ำตาลสหเรืองจำกัดนะครับซึ่งมีประกาศจ่ายนะครับในส่วนของเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องนะครับการจำกัดในเรื่องของการรับอ้อยไฟไหม้เข้าหีบปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะครับไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการหีบอ้อยประจำวันนั่นเองครับดังนั้นนะครับตั้งแต่วันที่สามมกราคมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นไปนะครับทางโรงงานน้ำตาลสหเรืองจำกัดนะครับจะรับอ้อยไฟไหม้เข้าหีบไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอ้อยต่อวันนั่นเองครับ ซึ่งทางโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับต้องขอความร่วมมือนะครับจากพี่น้องชาวไร่อ้อยซึ่งตัดอ้อยสดและสะอาดนะครับเข้าหีบปีการผลิต สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ทางโรงงานน้ำตาลนะครับมีโครงการช่วยเหลือนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีและสะอาดนะครับให้กับทางโรงงานโดยจะจ่ายเงินให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ สี่สิบ บาทต่อตันนะครับและจะจ่ายให้หลังปิดหีบนั่นเองครับ โรงงานที่สองนะครับเป็นของโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์นะครับก็ดีใจกับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยให้กับทางโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์ด้วยนะครับในส่วนพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ส่งอ้อยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับจนถึงปิดหีบโดยทางโรงงานนะครับจะจ่ายเงินช่วยเหลือนะครับที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีนะครับส่งให้กับโรงงานที่อัตราตันละ ยี่สิบห้า บาทต่อตันนะครับและจะจ่ายให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยหลังปิดหีบอีกด้วยนั่นเองครับณตอนนี้นะครับก็มีประกาศจ่ายอยู่สองโรงงานด้วยกันนะครับที่ได้ดำเนินการประกาศมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับส่วนโรงงานอื่นๆนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับสามารถติดตามนะครับข่าวสารได้จากทางโรงงานนะครับหรือทางช่องทางนี้ได้เป็นหลักนะครับหากยังมีข้อสงสัยใดๆนะครับสามารถโทรสอบถามนะครับเข้าไปที่ทางโรงงานได้โดยตรงนะครับในเรื่องของเงินช่วยเหลือต่างๆที่ทางโรงงานนะครับในแต่ละพื้นที่นะครับอาจจะมีการประกาศจ่ายไม่เท่ากันนะครับบางพื้นที่ก็นะครับก็ ถ้าทำในส่วนของปริมาณอ้อยไฟไหม้ได้นะครับ ก็จะมีประกาศจ่ายให้เหมือนโรงงานทั้งสองนี้นั่นเองครับ